และวันนี้เราได้ความสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีนั่นก็คือ
แต่วันนี้เราจะไม่กินแบบ basic แต่เราจะมา advance โดยการที่เราจะทำเมนูเมนูหนึ่งแล้วก็จากคนที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่ง
สวัสดีครับพบกับพวกเรา
สวัสดีครับ โยไม่ได้
โยไม่เน่ โอ้ยวันนี้กลับมาอีกแล้วครับผมกับเมนูอาหารสุดพิเศษที่พวกเราจะทำนี่รีวิว
โอเค
รีวิว
นิ้วก็ไม่ค่อยดีนะ
อ่ะให้ซูมเข้าไปหน่อยคืออะไรอ่ะ
นี่และวันนี้
หมูกรอบอากง
โอเคครับ หมูกรอบอากงอย่างที่เท่บอกครับและวันนี้เราได้ความสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีนั่นก็คือหมูกรอบ
อากงไม่ใช่ของพี่ยีนนะ
นั่นมาจากอา
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนั้นอันนั้นเขาทำเสื้อผ้าแต่รีบซื้อกันหน่อย
กง
ขายดีเหรอ
โหลาขึ้น
อย่าไปว่าเขาสิวันนี้นะครับหมูกรอบอากงซึ่งเราไปรับมาจากสาขาที่สยามพารากอนพี่ป้อครับผมบอกเลยว่าน่ารักมากๆครับผมวันนี้เราไปเอาหมูกรอบจากที่สยามพารากอนมาถ้าใครไปเที่ยวสยามก็อย่าลืมเข้าไปซื้อนะครับผม
พี่ป้อ ใช่ถ้าเจอ
อยู่ชั้นจี
เย่
อ่าถ้าเจอก็เข้าไปชิมไปเข้าไปซื้อก็ได้
เย่
ได้เร็วมาก
และที่สำคัญถ้าบอกว่ามาจากอยู่ไม่นิ่งนั้น
เขาจะลดให้ใช่ปะ
จะไม่ได้อะไรเลย
ไม่แน่ไม่แน่รอดูรอดู
อยากชิมอ่ะอยากชิมอ่ะ
ก็ชิมดิ
อ่าที่พี่ไปเอามามีอะไรบ้าง
มีหมูกรอบนะครับผมจำนวนเยอะมากมายเลยทีเดียวเชียว
อ่า
อันนี้วางไม่พอนะเมื่อกี้แอบเก็บไปกินแล้วด้วยแล้วก็มาพร้อมกับน้ำจิ้มหวานแล้วก็น้ำจิ้มเผ็ดครับผม
ใช่ ใช่ใครน้องๆหนูๆก็กินแบบหวานก็ได้ผู้ใหญ่
สองน้ำจิ้ม
อ่า
ก็กินแบบเผ็ด
อันนี้เขาแถมเครื่องเคียงมาด้วย
ไม่อันนี้เราอุบไปก่อนแต่เรามากินแบบ
ไม่ใช่ เอาไปก่อน
basic หยิบคนละชิ้นไป
เอาได้เอาชิ้นนี้ใหญ่
นี่นี่นี่
เฮ้ย
แข็งจริงๆ
นี
เฮ้ย
นี่เยิ้มๆเลยนะ
่
นี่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 
โอ้ย
อุ้ย
เหมือนจริงเก็บเก็บอาการ
มาพร้อมกันสี่คนพร้อมกัน
ผมขอหวานก่อนนะ
หวานก่อนสี่คนมาแล้ว
หวานหวานก่อนหวานก่อนหวาน
โอเค
ค่อยเผ็ด
อ่าแล้วก็จะได้กินหลายอันเอาดิ
หนึ่งสอง
สอง อืม อืม
อืม
อืม
อร่อยอร่อยมันมีความหวานที่ไม่ได้หวานเกินไปพอมันมาเจอกับหมูมันรู้สึกว่ามัน
อืม
โอเค
สนับสนุนกัน
ของผมมันคือมันไม่เลี่ยนครับ
เออ
มันไม่หวานเกินอ่ะเพราะว่าถ้าหวานเกินมาเจอกับมันก็เรียบร้อยแต่
ใช่
ถ้าหวานเกินก็คือมันหวานเลย
นี่โอเค ใช่หนึ่งสองต้อง
เปรี้ยว
อ้าว
อืม
อืม
ปิดท้าย
อันนี้อร่อย
อืม
ชอบ
มันไม่ได้เผ็ดมากแต่มันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง
เปรี้ยวนำ
อืม
แล้วเผ็ดมาที่หลัง
feel feel ซีฟู้ดนิดหน่อย
เฮ้ยแต่ผมมีคนชิมอร่อยคนนึง
สองคนเลยเอาคนเดียวก่อน
ก็เลย เปิดเปิดตัวคนเดียวก่อน
อืม
นั่ง
เขามายืนนาน
มามายืนร้องนานแล้วดูก็จับไฟอยู่ครับทุกคนพี่กอฟฟี่บนพุงครับ
โอ้โห
พี่กอฟมาชิมดูดิได้รีวิวแบบ
เอออันนี้ให้ให้อธิบายหน่อยนะ
กูรู้ด้านอาหารลองให้อธิบายว่าเป็นยังไง
ต้องให้กูรูอธิบาย
เอาแบบ
จิ้มหวานก่อน
นี่บึ้มบั้มเลย เอออันนี้ไม่หวานไปตัดเลี่ยนได้ดีอร่อยอยู่ถือว่าเป็นน้ำจิ้มดำที่อร่อยอยู่
เออเพราะบางร้านที่ผมเคยกินคือมันหวานเกินไง
ใช่ใช่แต่อันนี้ถือว่าทำฉ่ำเลยเอาชิ้นขอชิ้นใหญ่นะอันนี้อร่อยใช่ไหม
อร่อยอันนี้อร่อยอร่อยจริง
อืม
นี่ขับมาจากสยามพารากอนยังกรอบอยู่เลยอ่ะ
ถือว่ากรอบถือว่ากรอบเฮ้ยอันนี้อร่อยเหมือนจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ก็ไม่ใช่
อืม อ่าอ่า
อร่อยอร่อย
ที่มันยังกรอบอยู่เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน
เพราะอะไร
เพราะเขามีคู่มือวิธีการเก็บรักษามาให้ด้วย
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
อ่านี่
ไอ้นี่มันกักไว้ดีหว่า
กลัวคนไม่แบบ
อืม
ก็คือใครไปซื้อก็สามารถซื้อกลับบ้านได้ยังกรอบอยู่ฮะ
อ่า
ใช่เขาพร้อมคู่มือการเก็บรักษาและถ้าจะสนใจติดต่อนั้นต้องติดต่อที่นี่ครับเราไม่ขึ้นเราให้ดูเลย
มีหมดทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์
แบกแบกผม
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กบุ๊กเหรอ
Facebook ไลน์ ไอ จี มีหมด
อ่าเดี๋ยวเราขึ้นให้ครับผมถ้าใครสนใจติดต่อก็ทักไปได้นะครับ
แต่วันนี้เราจะไม่กินแบบ basic
เฮ้ย
อันนี้ basic ที่ทุกคนกินทั่วไปประเด็นคือ
ยังไง
basic ก็ยังสู้ร้านอื่นได้
อืม
แต่เราจะมา advance โดยการที่เราจะทำเมนูเมนูหนึ่งแล้วก็จากคนที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่ง
เฮ้ย
เขาจะมาสอนเราทำช่วงนี้มันมีกระแสร้านอะไรนะอะไรนะที่เราไปบ่อยๆเผ็ดๆ
ใครเอ่ย
ส้มตำ
โจ๊ะโจ๊ะ
เสียงยังไม่ได้เกมไปนะ
ขอเชิญแม่จินแม่จินแม่จินมาสู้
ไม่กินมา
เราคิดว่าเราสู้โจ๊ะโจ๊ะได้ไหมฮะ
ได้แน่นอนค่ะ
อันนี้จะทำเมนูอะไร
ต้องทำยำแล้วปะ
เฮ้ยเสียงเจ้าจินตลามาแล้ว
หมูกรอบขนาดเนี้ย
ตีปากแตกเลย
เพลงเพลงเพลงของเราที่แบบดังๆเพลงอะไร
ก็ก็เป็นขั้นแรกที่คนรู้ก็
แม่ลิ้น
ก็ถ้าที่คนรู้ก็คือแตงโมเนาะ
อ่า
ร้องร้องไงร้องไง
ทุกคนต้องพูดแบบแตงโมสามครั้งเออ
อ่า อ่าพูดแบบธรรมดาห้ามมีทำนองเนี่ย
เอามึงพูดก่อน
แตงโมแตงโมแต่ไม่ได้
โอจีเขาร้องไงโอจีโอจีร้องไง
โอจีโอจี แอเวอร์แอเวอร์
ลิ้นไก่เปียไม่ได้
ลิ้นเปี้ยสะ
ว่า วันนี้เราจะทำอะไรครับแม่จิน
เราจะทำยำจะทำน้ำยำก่อนนะขั้นแรกอ่ะ
เราจะเอาโคตรยำกับโจ๊ะโจ๊ะมาฟิวชั่น
ยำเลยเหรอ
เฮ้ย the
แล้วจินตลามาทำไม
อ่า
featuring
จินตลาเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับพวกแซ่บๆเก่ง
อ๋อ
อ่าแต่แต่เขาก็ร้องเพลงที่แต่งถึงลงพลได้เหมือนกันนะ
ดู อ่า
อีกแล้วเหรอ
ยังไงว่าไป
อยากเป็นป้าแตนนะอยากเป็นป้าแตน
จบแล้วเหรอ
แค่นี้เหรอเนื้อเพลงมีแค่นี้เหรอ
พออยากได้แฟนไง
โอ้โห
นี่คนกำลังมันนี่ขาดตอนเลยนะ
ไอ้ไม่ไม่คือจำมาจำมาแค่นี้เอ๋
อ อคือตั้งใจจะมาทำยำให้ลูกๆกิน
อ ใช
เนี่ย
่
ตอนนี้เขาบอกได้สองคนแล้วมา
เอาเหรอ
เออแม่
อ่ะก่อนอื่นเลยคือต้อง
ชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อน
เออคุณแม่ไม่ได้ชิมเลย
อาชิม
อ่าชิมก่อนมาอยู่
แม่ชิมไม่ชิมน้ำจิ้มเหรอ
อือหือ
จิ้มแล้ว อร่อยนะ
อืมคือแบบเด้ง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 ได้ใจเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่ลองชิมก่อนอันนี้อันนี้อร่อยมาก
เออเนี้ยอร่อย
อืม
อ่ะแบบวับเป็นไง
มีความเหมือนน้ำจิ้มไก่ผสมซีฟู้ดอ่า
อ่า
คุณแม่ถอนขนจมูกบ้างนะอย่า
ยาวจังเลย
อย่าไปแซว
เซลคุณแม่ดิ มาคุณแม่ขั้นตอนแรกยังไงครับผม
อ่ะ เราต้องโขลกพริกก่อน
โอ้พริก
ทุกคนกินเผ็ดได้ปะเนี่ย
เอาเผ็ดแบบจัดจัดแบบเจ๊ะเจ๊ะ
ได้ ดูบ่อยนะ
จัดไปเลย
ทีเดียวอยู่
แค่นี้เลยเหรอ
ไม่โดน เมที่สองไม่โดนเลย
ไม่โดน
เยอะไหมอ่ะเดี๋ยวผมเป็นลูกมือให้
ใส่
มันก็ต้องเผ็ดหน่อยอะเนาะ
ซึ่งแม่ใส่พริกไปประมาณหกเจ็ดเม็ดละ
เวลาตำพริกเอามือปิดด้วยถ้าไม่ปิดมันจะเป็นอย่างนี้
ปิดได้ปิด
เข้าตา
เอาตาปิดดีกว่า
ปิดปิด
ปิดเดี๋ยวมันจะเข้าตา อ่าคุณแม่ไม่หั่นเลยอ่ะคือใส่อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ มันจะได้ละเอียดละเอียด
กรอบมันเยอะนะคุณแม่เอาเผ็ดๆเลยไหม
เดี๋ยวมึงใส่มามึงดูขนาดครกด้วยครกไม่พออ่ะใส่มา
อ่ะ
นี่ตอนนี้คือเดี๋ยวเราจะเอาไปให้คนข้างในสตูกิน
อ่าไม่เหลือแล้วเขาน่าจะกลับบ้านกันหมดแล้วตอนนี้
เอาเหรอ
ขั้นตอนต่อไปเราต้องหั่นหอมนะ
อ่ะ
ต้องหั่นขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
แต่คุณแม่สะบัดผมเหมือนพี่โป่งหินเหล็กไฟยังไงอย่างนั้นโอ้รักแล้วช้ำ
มาหม้อมาหม้อมา
น้ำเปล่าใช่ปะ กรอกมาใช่ปะ
อุ้ยน้อยพริกน้อย
โขลกมาละเอียดไง
ให้เห็นแมนด้วยนะ
เชฟจินจ๋าเดี๋ยวเราจะให้คนในสตูกินเราจะใส่
สามกล่อง
สามกล่องเลยเอาให้พอดี
พริกไม่พอ
งั้นพริกเราก็ต้องใส่ให้หมดเลยตอนเนี้ยเท่าที่มี
แซ่บๆเลยจ้ะ
อ่ะแซ่บๆงั้น
เราต้อง ขอละเอียดละเอียดหน่อยนะ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
ป้าแตนแต่แต่แต่
มีดมีดมีด
พออยากได้แฟนหุ่นดีเหมือนกับ
แมน
ทำผิดจังหวะนี่เรา
อ่ะอันนี้คือหอมอ้าวลองชิมดูก่อนแม่ อืมอร่อย
เหมือนพี่โป่ง เหมือนพี่โป่งสะบัดผมอะ
เออคุณแม่ให้ทำอะไรก็ทำเว้ย ได้ไหมเนี่ยตำเหมือนไม่มีแรงนี่
เอ๊ะ
นี่ไง
แรงๆขอแรงๆ
อ๋อมีรสหวาน
เนี่ยมาแล้ว
ได้ละ
อ่า
ใครก็ได้ตอนเนี้ยหั่นมะนาวให้หน่อยสิ
ทำไมเหรอ อ๋อ
เนี่ยโอ้ย
เฮ้ยเพลงแล้วว่ะ
ไป
ไม่เพื่อนอะไร
เออผมขอเตือนไว้ก่อนนะฮะวันนั้นผมที่ทำยำพี่บี้อ่ะผมตามอย่างเงี้ยแสบมากไปล้างก่อน
โอ้เขาควรระวังนะเด็กๆที่จะทำ
มาเดี๋ยวผมช่วยบีบมะนาว
มา
ขอหั่นมะนาวได้ปะ
อ่ะ
มา
มาเชฟเกมเชฟแมนย้ำอีกครั้งนะครับผมสำหรับหมูกรอบอากงนะครับเป็นสูตรต้นตำรับจากประเทศฮ่องกงเลยทีเดียวเชียวนะฮะบอกเลยว่าทั้งกรอบอร่อยถูกหลักอนามัยนะครับผมและที่สำคัญขายทั้งปีกและส่งครับผมถ้าสนใจ
อ๋อก็คือมีปีกด้วย
ใครครับผมอะไรครับเนี่ย
ไข่ไข่คืออะไร
ลิ้นพันเลยเมื่อกี้นั่นแหละขายทั้งปีกและส่งนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์เดี๋ยวผมขออ่านแป๊บนะครับศูนย์ หก ห้า แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้าย้ำอีกครั้งศูนย์ หก ห้า แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า เก้า เก้า
โอ้ดูอันนี้น่ากินมาก
อุ้ยน่าจะเต็บหลายเด้ เต็บบ่คุณแม่
แซ่บบ่
แซ่บแล้วพี่ใครไม่กินปลาร้าปะเนี่ย
โอ้ยกินทุก
ไม่โอ้โห
ใส่ไปเลย
คน
กินกันหมดเลยปลาร้า คุณแม่อย่าตวงไว้ได้หรืออะไรใช่แล้วแต่อารมณ์เลย
น้ำปลาลงไปเลย
เจี๊ยบอุ้ยอุ้ยหวาน
ใช่
โอ้หวาน
เจี๊ยบ
ตามความ
เจี๊ยบ
หวาน
รู้สึก
จริง
เจี๊ยบโอ้โหหวานเจี๊ยบ
น้ำปลาด้วย
ตามความรู้สึก
ตวงหน่อยอันนี้ตวงหน่อยเดี๋ยวสิเค็ม
เดี๋ยวสิ
ไปแม่
เอาเอา
เค็มเบิร์ด
หมดขวด
ช้อนเดียวพอ
กินก็เยอะแล้วนะ
นี่คือมึงไม่อธิบายส่วนผสมด้วยใช่ไหม
ส่วนผสมก็มีอะไรบ้างครับ
น้ำกระเทียมดองปลาร้าแล้วก็ผงนัว
เออไม่ทันแล้ว
นะน้ำก็
ลืมลืมครับทุกคนทุกคน
นัว
playback ไปดูกันเอง
ผงนัวคืออะไรนะพี่ก๊อฟ
มันคือมันสำปะหลัง
ผงปรุงรส
ไม่ใช่
ใช่มันทำจากมัน
ใช่
ใช่
ทำจากมันสำปะหลัง
ไม่ทางจะเถียง โคตรดื้อเลย
มันคือผงนัวใส่เยอะๆแล้วจะอร่อย
ใส่แล้วนัว
ใส่แล้วนัว
นี่น้ำปลาคุณแม่
น้ำปลามาแล้วครับคุณแม่
ช้อนหนึ่งไป
โอ้ยน้ำเสื่อมบดี
ทับพีหนึ่งไป
เปรี้ยว
ใส่ไป
ไปอ่ะสองอ่ะสองสอง
อืม กินดีอยู่นะ
เอากินยำเหรอ
กินหมูกรอบอะ
เฮ้ยถ้าหมูกรอบกินดีๆรสชาติอร่อยถูกหลักทำไมต้องหมูกรอบอากงครับผม
เฮ้ยช่องนี้ขายเก่งจังวะ
อ่ะ
รสชาติพี่ก๊อฟชิมยัง
กำลังจะชิมนี่แม่งไต่ไม่หยุดเลย
บุกเกิบบุกเกิบบุกเกิบ
หวานเจี๊
ว่าแล้ว
ยบ
แต่ปลาร้าไปอีกหน่อย
ขอชิมได้ไหม
เผ็ดจัดเลย
ไปที่
อร่อยอร่อยอร่อยมากอร่อยมาก
อือ
อร่อยละ
เปรี้ยวดิมันบีบใส่หมูผมเมื่อกี้
ไอเทซิมเบิงเป็นไง
Very good เฮ้ยอร่อยจริง
อร่อยจริง
อร่อยจริง
อร่อยจริงจัง
เสร็จแล้วพี่อัน
นั่นแหละครับผมหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยเป็นสองจานจากคุณแม่จินตลาแตงโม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 อุ้ยไม่เล่นกับกูเลยเอาเป็นว่าตอนนี้เราเชิญทุกคนในสตูมากินกันดีกว่าครับผมเชิญครับผม
เราเราเราไม่ชิมก่อน
ขอชิมก่อนได้ไหมไปคนละช้อนมา
นี่ฮะ
เนี่ย
เราต้องเอาน้ำยำแบบ ฉ่ำๆหน่อย
อืม
เฮ้ยผมรู้แล้วการราดน้ำทีหลังคือยังไงเราจะได้ความกรอบของหมูกรอบอยู่
อ่า
ก็ถือว่าดี
เอาเป็นว่าเรียกทุกคนมาชิมไหม
หลายคนที่ถามหาไอซีนั้นมันอยู่นี่เนี่ย
ใส่ใส่ปลาร้าไปเนี่ยได้นิดเดียว
ลองชิมดูก่อนไม่เหม็นลองชิมดูก่อน
ดาราแล้วไม่กินอะไรแล้วไอ้ซื้อหมวกไม้กวาดที่ไหน
อ๋อผมผม
เฮ้ยอันนี้เขาต่อแถว
มึงขาวบุรี ถามจริงมากอ่ะ
โตก็
อืม
เฮ้ยเบาเฮ้ยเบา
ดัง
เสียงดัง
ไอซีน
อืมอร่อยอุ้ยใครทำว่าอร่อยอะมะ
นี่ไงพี่ไง
เอออร่อยจริง
อร่อยอ่ะ
อร่อยจริงกว่าร้านดีกว่าเฮ้ยเปิดร้านดีกว่าไหม
อร่อยมาก
ยำอะไรดียำอะไรดีแมน
เปิดร้านอ่ะ
ยำอะไรดี
อันนี้เรียกว่ายำอากง
ยำอากงไอ้ท้อมึงกินอะไรเต็มปากเลยเนี่ย
อร่อยเหมือนปลาหมึกเลย
เฮ้ย
พี่ป้อฮะอันนี้อร่อยมากถ้าสนใจลองเอาไปทำในร้านอากงก็ได้ฮะอาจเป็นเมนูประจำเดือนธันวาคม
เมนูอยู่ไม่นิ่ง
อยู่อยู่ไม่นิ่งยำอยู่ไม่นิ่ง
ดู
อืมถามอ่ะดูดู เป็นไงอร่อยปะ
อร่อยมาก
ไป อืม ในแกงนี้
เฮ้ยพี่หมูแดงไม่เห็นพี่หมูแดงเลยวะอยู่ไหนวะ
แรกเลยที่เข้าไปอร่อยเฮ้ยไอ้มามาแล้ว
มาใหม่อ่ะ
มึงมาทำไม
ใจเย็น
ใจเย็นดิไม่คือเมื่อกี้เขากินกันอยู่มึงก็ไม่มา
ไม่ก็คนอื่นเขากินเป็นเป็นไรมันเป็นอะไรนักหนา
มึงกลัวมึงตะกะมากไง
ครับก็อันนี้วัตถุดิบก็คืออากงฮะ
ไม่ใช่เนื้ออากง หมูกรอบอากง
วัตถุดิบคือหมูกรอบของอากงครับใครสนใจก็ติดต่อได้ฮะตามที่อยู่นี้เลยแล้วก็ใครอยากลองแบบแซ่บๆแบบพวกเราก็ลองซื้อหมูกรอบอากงมาทำดูกันครับ